สวัสดีพี่น้องปองป่ายนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินเสริมคอลลาเจนครับพี่น้องกินตีนครับพี่น้องกินตีนมื้อนี้คิดอยากกินตีนแห้งนะครับก็เลยไปซื้อมาต้มนะครับผมต้มอยู่เกือบสองชั่วโมงนะครับพี่น้องน่าจะเปื่อยดีอยู่อ่าหลังจากที่เอามาเบิ่งนะครับตำใส่ขนมเส้นจักนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็กระเทียมโทนขาดบ่ได้กระเทียมโทน krunote นะครับดองน้ำผึ้งนะครับพี่น้อง <laughs> ผักมีนี่แหละครับบ่เน้นผักมื้อนี้จักสิกินกับผักจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะตีนเนาะนะครับมาบาดทีนี้มาแซ่บแซ่บนำกันครับผมอืมบรรยากาศดีดีที่แรกว่าสิเอาแบบจนเปื่อยคักเลยเดะแต่นี่ก็เกือบสองชั่วโมงนะครับก็เลยพออืมอืมกำลังพอดีครับส่ำนี้แซ่บพี่น้องแซ่บเอาขนมเส้นมาข้างเคียงนำซื้อมาหลายอยู่พี่น้องตีนต้มเทื่อเดียวเบิดสิเอาใส่น้ำยาตีนไก่เฮ็ดเป็นน้ำยาตีนไก่แซ่บแซ่บอยากเสียดายอย่างเดียวตีนไก่บ่ใหญ่ครับคันตีนใหญ่นี่คือสิคัก อืม
เมียนมันหมดหลายแล้ววะ มันเมียนบอก เดี๋ยวละพันสองพันอยู่ต้น เออ เขาบ่ลดราคาแน่บ่มันขึ้นจังซี่ แต่เก่ามันลดราคาปั๊บเลยได้หาตังค์ลดเด้ มันขึ้นเนาะว่าซั่นเด้มันว่า บ่ซื้อ มันมีแดดเนาะ เมียนครับพี่ใหญ่ ของบางนั่นเที่ยงรถแตนเป็นกลุ่มเนาะ
พายุเข้าพี่น้อง สงสัยฝน ตกห่ำ ยอดบักม่วง เพราะว่าบักม่วงเป็นดอกแล้วเด้ ดอกบักม่วง สั่นดอก เป็นดอกแล้วเด้พี่น้อง
สี่ห้าปีจังค่อยดีเท่านี้ราคาก็ได้ อืมบาทหนึ่ง บาทสลึงหนึ่งบาทห้าสิบ
ทุกปี ฝนสิตกห่ำดอกบักม่วง
เออสามปีสี่ปีก็มาทอดสองบาท
แปลกเนาะ พอบักม่วงเป็นดอกปุ๊บ ฝนก็ตกโลด
รัฐบาลภาคต้องถือว่า ราษฎรวุ่นวายแน่
ปานว่า
ร้อนแน่ประท้วงแน่
สร้าง ขึ้นมาเอง
ปั๊บ
อืมแซ่บพี่น้อง
น้องแน่ นี่
อร่อย อร่อย
ทางเมืองรถคนมาทางซ้ายทางขวา มาแม่มาแม่ไปหารอเฮายังกังเว้นมาแม่เข้ามาแม่ มาเด้อข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวข้าวเหนียวกูมาแล้วเด้อนี่ มึงไปหามึงบ่มีหมู่หรอกมึง มาข้าวเหนียวกินบ่เฮา นี่แพนด้า
อืม แซ่บ
มาแม่มาแม่แพนด้า
ตอนต้ม ผมใส่เกลือลงไปนำครับ ให้มันมีความนัว รสดีนำ แบบว่าเราเพิ่ม ความนัว ต้มให้มัน ความนัวเข้าไปใน ตีนโตไก่ โตตีนไก่หั้นนะ อืม อืม หือ หือ อยู่ดีๆอยู่ดีๆ มากวนแล้วพี่น้อง ตัวป่วนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มเตาถ่าน คัน เตาแก๊สมันเปลืองแก๊สพี่น้อง เพราะว่า มันต้องต้มโดนเดะครับ สมัยแต่กี้เขาเจ้าว่าเอาใส่ ใส่ช้อนลงไปนำ ให้มันเปื่อยเร็วว่าซั้นว่า จักแม่นบ่แม่น รอบนั้นมีแต่ตีนใหญ่ใหญ่อวบอวบแซ่บคัก
หนาวเย็นโรงเรียนโคกเจริญวังประพร้อมติดเป็นสิบพวกคนนักเรียน
เด็กน้อย
เออติดน้ำพอน้ำแม่มันตัวไปเที่ยวงานหมอลำมวนหมอลำนี่เขาโฆษณาอยู่นี่เขามาหาเสียงหอดบ้านเฮาสิหมอลำดังตัวงานอหย่างเขางานประจำปีงานจังไรเขา
มันติดง่ายโรคอันนี้ อั่น สายพันธุ์นี้ แต่ว่าเซาเร็ว ประมาณเจ็ดมื้อก็เซาละ มันบ่ลงปอด ก็แล้วแต่คนคือเก่าหั้นล่ะ ที่แรกว่าสิบ่กลับบ้านเดะพี่น้อง ย้านอั่น พอดีว่าเปิดเรียนมานักเรียนก็มา โรงเรียน เทิงไทบ้านเพิ่นก็มีคนป่วย ก็เลย คิดไปคิดมา เอ้า อยากกลับบ้าน <laughs> คือสิบ่เป็นหยังดอกหั้นดอก โรงเรียนห่างจากบ้านประมาณห้าสิบโลครับ ไปกลับก็เป็นร้อยพู้น เดือนหนึ่งก็สิบ่เบิดค่าน้ำมันเดือนละห้าหกพันพู้นติ ร้อยโลไปกลับแต่ละมื้อสามสิบมื้อ เอ้ย ยี่สิบมื้อ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุด สมัยผมอยู่โนนสัง เบิดค่าน้ำมันเดือนละสี่พัน ไปกลับสามสิบโล แล้วก็กลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์ จากบ้านมา จากโนนสังมาบ้าน เกือบเท่าใดวะ เกือบร้อยโลพี่น้อง
สิบโลนี่นะ
เกือบร้อยโล ได้ย้ายมาอยู่ใกล้กว่าเก่า ว่ามันสิประหยัดน้ำมันเท่าเก่าพี่น้อง ญ้อนหยังติ ญ้อนน้ำมันมันขึ้น ได้ย้ายมาอยู่ใกล้กว่าเก่า ต่างจากเก่าเป็นห้าสิบโลเนาะ แล้วก็สะดวกสบายขึ้นอยู่ครับ เพราะว่ามันอยู่ในเมือง ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ มื้อนี้เวลาล่วงเลยไปหลายแล้วนะครับ พี่น้องเนาะก็ต้องขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ